พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มุ่งพัฒนาคนให้เป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม จุดมุ่งหมายคือการปฏิบัติตามรอยบาทที่ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจงจาริกไป เพื่ออนุเคราะห์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ชาวโลกทั้งหลาย ผลงานของท่านได้กระจายไปทั่วโลก ประเทศไทย แม้จะดูเล็กๆในแผนที่โลก แต่เป็นจุดกำเนิดของสถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่จะผลิตครูสมาธิให้ได้ทั่วโลก เพื่อให้เกิดสันติภาพและสันติสุขแก่ชาวโลกยิ่งขึ้นต่อไป